และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ครับอยากจะให้มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันหน่อยว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีการใช้มาตรการเพื่อสกัดโควิด -19 กันมากน้อยขนาดไหนซึ่งแต่ละมาตรการคำถามก็คือได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไร วันนี้ฮะเราก็เลยหยิบยกหลายประเทศตั้งแต่ประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อไม่มากตั้งแต่ประเทศที่มีการควบคุมได้แล้วรวมไปถึงประเทศที่ณเวลานี้ยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เพื่อเปรียบเทียบมาตรการให้เห็นกันชัดๆนะครับขอเริ่มต้นจากที่นี่ก่อนฮะเป็นประเทศซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในเวลานี้สูงสุดในโลกครับสหรัฐอเมริกาตอนแรกสุดในสหรัฐเขามีการออกข้อห้ามมาสำหรับประชาชนที่เดินทางกลับมาจากประเทศเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นทางจีนอิหร่านอิตาลีหรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ห้ามเข้าประเทศเลยนะครับแต่จากนั้นข้อห้ามของสหรัฐก็ขยายวงกว้างมากขึ้นคือถึงขนาดปิดการเดินทางจากยุโรปเข้าสหรัฐห้ามเด็ดขาดฮะแล้วจากนั้นขยายวงต่อในการปิดพรมแดนกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นตอนเหนือคือแคนาดาหรือตอนล่างกับเม็กซิโกครับรวมถึงใครก็ตามแต่กลับมาจากประเทศเสี่ยงที่เป็นพลเมืองของเขาก็ต้องลงที่สนามบิน 13 แห่งที่เพิ่มมาตรการคัดกรองเอาไว้แล้วก็ออกคำเตือนให้พลเมืองงดเว้นการเดินทางไปต่างประเทศด้วย ขณะเดียวกันรัฐบาลของสหรัฐก็มีคำแนะนำไม่ให้มีการรวมตัวกันเกิน 10 คนแต่ก็ไม่ได้ห้ามหรือว่าบังคับนะครับ แต่ว่ารัฐเนี่ยออกข้อห้ามเองได้ทั้ง 50 รัฐเป็นรัฐบาลท้องถิ่นดำเนินการได้เองเช่นงดเว้นการเดินทางระหว่างรัฐใน 3 รัฐคือนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์และแคลิฟอร์เนียรวมไปถึงมาตรการล็อกดาวน์ในบางรัฐอย่างแคลิฟอร์เนียให้ประชากรทั้งหมดอยู่แต่ในบ้านสั่งปิดธุรกิจที่ไม่จำเป็นแล้วก็ต้องมี social distancing ด้วยแต่ณเวลานี้ฮะแม้สหรัฐเขาจะเริ่มมีมาตรการต่างๆออกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมแต่ปรากฏว่าประชากรส่วนหนึ่งของเขาก็ไม่ได้ทำตามคำขอร้องของรัฐบาลสหรัฐมีการฝ่าฝืนอยู่นะครับสุดท้ายจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมก็เลยเพิ่มไม่หยุดณเวลานี้กลายเป็น 400,412 คนและมีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสม 12,854 คนครับ จากอันดับ 1 ไปต่อที่อันดับ 2 ของโลกในแง่ของจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมกันบ้างฮะผมกำลังพูดถึงประเทศสเปนอยู่ครับสเปนเนี่ยก็มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมแล้วก็ลากยาวไปจนถึง 26 เมษายนห้ามคนออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นปิดบาร์ร้านค้าปลีกส่วนใหญ่และรถบริการการขนส่งสาธารณะแล้วคำว่าห้ามคนออกจากบ้านเนี่ยอันนี้คือข้อห้ามข้อบังคับนะครับใครก็ตามแต่ฝ่าฝืนออกมาจากบ้านโดยไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆคุณจะโดนปรับฮะคิดเป็นเงินไทยถ้าเกิดผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณสัก 4,000 บาทได้ครับ ขณะเดียวกันสเปนก็มีการปิดพรมแดนทางบกยกเว้นพลเมืองสเปนเองหรือคนที่มีกิจธุระจำเป็นเท่านั้นแล้วก็ปิดพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านทั้งฝรั่งเศสโปรตุเกสปิดพรมแดนทางอากาศบางส่วนยกเว้นคนสัญชาติสเปนทูตลูกเรือสายการบินแต่มาตรการต่างๆที่ทำมาปรากฏว่าเพิ่งจะมาเริ่มเห็นผลบ้างเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยแหละครับที่อัตราของผู้ติดเชื้อรายใหม่เริ่มชะลอลงแต่ณขณะนี้ยอดติดเชื้อสะสมของสเปนก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจกลายเป็นตัวเลขสะสม 141,942 คนและจำนวนผู้เสียชีวิตสะสม 14,000 คนครับ จากอันดับ 2 ไปต่ออันดับ 3 เลยฮะประเทศอิตาลีครับล็อกดาวน์ทั่วประเทศจะถึงวันที่ 12 เมษายนนี้แล้วก็ปิดพรมแดนทั้งทางบกทางอากาศทางการเนี่ยไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศผ่านสนามบินในแคว้นลอมบาร์เดียและอีกหลายจังหวัดครับคนที่เดินทางไปทำธุระด้วยเหตุผลด้านสุขภาพธุระเร่งด่วนต้องแจ้งการเดินทางเข้าประเทศต่อสำนักงานป้องกันโรคระดับภูมิภาคและต้องอยู่ภายใต้มาตรการกักตัว 14 วันห้ามการเดินทางภายในประเทศยอดติดเชื้อสะสมในเวลานี้คือ 135,000 คนยอดเสียชีวิตสะสม 17,000 คนเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดในโลกนะครับโดยตัวเลขผู้เสียชีวิตในอิตาลีเริ่มลดลงต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ 4 ของการล็อกดาวน์คือตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาตัวเลขผู้เสียชีวิตต่ำกว่า 700 คนทุกวันครับ ไปต่อกันที่ประเทศเกาหลีใต้กันบ้างนะครับประเทศที่เชื่อว่าในเวลานี้สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้แล้วเพราะเขามีการคุมเข้มพรมแดนทางอากาศคุมเข้มการตรวจคนเข้าเมืองทุกจุดผ่านแดนสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศให้พลเมืองยกเลิกหรือว่าเลื่อนทริปทุกประเทศไปก่อนกักโรค 2 สัปดาห์ตรวจโควิด -19 นักท่องเที่ยวที่มีวีซ่าระยะยาวทุกคนจากยุโรปแต่ไม่ได้มีการปิดเมืองนะครับไม่ได้มีมาตรการเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงด้วยแต่ใช้มาตรการประกาศพื้นที่บริหารจัดการพิเศษด้านสาธารณสุขโดยเน้นการตรวจโรคให้เยอะที่สุดและขอความร่วมมือประชาชนกักตัวเองอยู่แต่ในบ้านครับซึ่งประชาชนเกาหลีใต้เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียอดติดเชื้อสะสมก็คือ 10,300 คนเสียชีวิตสะสม 200 คนครับ ไปต่อกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคุณอรการคุณผู้ชมฮะเนื่องจากญี่ปุ่นก่อนหน้านี้คือช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วแต่ไปไปมามาเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นฮะเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนปรากฏว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของญี่ปุ่นเริ่มเพิ่มขึ้นเร่งตัวขึ้นจนน่าตกใจจากเดือนมีนาคมเนี่ยมีผู้ป่วยรายใหม่เป็นหลักสิบแต่พอเข้ามา1เมษายน2เมษายนเพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยเป็นหลักร้อยฮะจาก100เป็น200จาก200กลายเป็น300คนต่อวันและณเวลานี้ยอดติดเชื้อสะสมของญี่ปุ่นกลายเป็น 4,200 คนยอดเสียชีวิตสะสมกลายเป็น93คน จนทำให้รัฐบาลของญี่ปุ่นเมื่อวานต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นทางการ 7 จังหวัดด้วยกันครับประกอบไปด้วยกรุงโตเกียว คานากาวะ ไซตามะ ชิบะ โอซาก้า เฮียวโก และฟุกุโอกะ นับตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ไปจนถึง 6 พฤษภาคม แต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่านี้ก็จะให้อำนาจกับการบริหารงานท้องถิ่นเป็นหลักในการออกข้อห้าม คุณจะปิดสถานที่อะไรบ้าง คุณจะห้ามประชาชนอะไรบ้างก็แล้วแต่คุณ แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่ได้มีมาตรการที่เข้มข้นถึงขนาดบังคับนะครับ ไม่ได้มีโทษปรับ ไม่ได้มีโทษจำคุก แต่เป็นการขอความร่วมมือเป็นหลัก ตั้งแต่ขอความร่วมมือให้ทำงานอยู่ที่บ้าน ขอความร่วมมืออย่าออกมานอกบ้าน ขอความร่วมมืออย่าไปรวมกลุ่มกันชุมนุมกัน แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ปรากฏช่วงนี้พอเข้าสู่เดือนเมษายน มีฤดูกาลสำคัญของญี่ปุ่นฮะ ก็คือเทศกาลชมดอกซากุระ
เนี่ยแหละจริงๆเราต้องดูญี่ปุ่นเอยฮ่องกงเอยเป็นกรณีตัวอย่างด้วยนะกาดอย่าตกค่ะคือมาตรการต่างๆที่ใช้อยู่ยังต้องใช้ต่อไปไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นนิ่งๆเอาตัวเลขกลับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
พอเจอเทศกาลสำคัญปุ๊บเขาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติออกมานอกบ้านออกมาปิกนิกออกมากางเต็นท์กันอยู่ฮะเพื่อชื่นชมความงดงามของดอกซากุระก็เลยทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อของญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยจนสุดท้ายรัฐบาลต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการปิดพรมแดนทั้งทางบกกับอากาศห้ามเข้าสำหรับผู้มาจากอิตาลีจีนเกาหลีใต้ครับ ไปต่อกันที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่างมาเลเซียกันบ้างครับมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอันดับหนึ่งของอาเซียนซึ่งมาเลเซียเนี่ยก็ปิดพรมแดนทั้งทางอากาศและทางบกห้ามพลเมืองออกนอกประเทศและไม่ให้ชาวต่างชาติที่ไม่ได้มีถิ่นพำนักอยู่ในมาเลเซียเข้าประเทศด้วย ส่วนคนสัญชาติมาเลเซียและชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักในประเทศก็ต้องถูกกักโรคเป็นเวลา 14 วัน รวมถึงมาตรการล็อกดาวน์ครับเคอร์ฟิวร้านอาหารปั๊มน้ำมันเปิดให้บริการได้ช่วง 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้น ส่วนแท็กซี่รถสาธารณะให้บริการได้ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม รถส่วนบุคคลอนุญาตเฉพาะขับขี่คนเดียวปิดร้านค้าธุรกิจส่วนใหญ่เหลือเพียงสิ่งจำเป็นเช่นร้านอาหารแล้วร้านอาหารที่ว่านี้เนี่ยห้ามนั่งทานที่ร้านนะฮะแต่ให้เฉพาะเทคเอา a y ซื้อกลับบ้านเท่านั้นเหมือนของไทยเลยครับรวมถึงบรรดาร้านค้าที่ขายสินค้าเพื่อการดำรงชีพณเวลานี้มาเลเซียมีจำนวนคนติดเชื้อสะสม 3,900 คนก่อนประกาศเนี่ยคือ 673 นะครับยอดเสียชีวิตสะสมคือ 63 คนก่อนที่จะมีการประกาศปิดประเทศคืออยู่ที่ 2 คนฮะเนื่องจากจำนวนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทางการมาเลเซียก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นเพื่อจะระงับตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิตครับ ส่วนต้นทางฮะที่มีการแพร่ระบาดประเทศแรกอย่างประเทศจีนยังคงมาตรการกักโรค 14 วันสำหรับทุกคนที่เดินทางเข้าประเทศอยู่และการปิดเมืองที่อู่ฮั่นเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งที่อู่ฮั่นเนี่ยนะฮะเขาปิดเมืองมาเนี่ยนับตั้งแต่ 23 มกราคมแล้วก็มาเลิกปิดเมืองเนี่ยเที่ยงคืนที่ผ่านมารอยต่อระหว่างวันที่ 7 กับ 8 เมษายนนี่แหละครับซึ่งถามต่อว่าทางการจีนเมื่อเริ่มมีการเปิดเมืองแล้วในบางส่วนหมายความว่าเป็นการเปิดให้เดินทางอิสระเสรี 100% หรือเปล่าเท่าที่ทีมงานของเรามีการโทรศัพท์ไปเช็คกับคนไทยที่เมืองจีนมายืนยันว่าไม่ใช่การเปิดเมือง 100% นะฮะยังคงมีข้อกำหนดที่เข้มข้นจากทางการจีนอยู่เช่นคุณอรการต้องการเดินทางจากเมืองหนึ่งของจีนข้ามไปยังอีกเมืองหนึ่งเนี่ยถ้ามาจากต่างถิ่นต่างที่แบบนี้คุณจำเป็นต้องโดนกักตัวยังเมืองปลายทาง 14 วันอยู่เลยนะครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องมีรหัสสุขภาพของตัวเองนะแต่ตัว QR code อะไรเนี่ยต้องเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวคือยืนยันตัวตนว่าเราสุขภาพดีเราสุขภาพปกติเราไม่มีอาการถึงจะเดินทางได้นะคะ
ครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับถ้าไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบครับ